สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกจะมารีวิวกระเป๋านะคะ ของ Coach ใบนี้ ตัวนี้เป็น cross body นะคะที่มีตัวกระเป๋าเป็นผ้านะคะ ผ้าเดนิมนะคะ แล้วก็มีขอบหนังนะคะ ขอบเป็นหนังแท้ แล้วก็ฐานล่างเป็นหนังแท้สีขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เปิดปิดด้วยคลิปล็อกแก๊ปกระดุมแม่เหล็กนั่นเองนะคะนี่ เปิดมาปุ๊บด้านในก็จะเป็นหนึ่งช่องใส่ของนะคะ สายออกมานะคะ สายหนังนะคะ สายปรับได้นะคะ ทุกความสูงเลย หรือ ถ้าเกิดว่า ต้องการเจาะรูเพิ่มก็ไปร้านที่เขาขายเข็มขัดหนังก็ได้นะคะ เจาะอย่าเจาะเองนะ เดี๋ยวพัง นะคะ ให้เขาเจาะให้นะคะกระเป๋าพวกเข็มขัดหนังเขาจะมีที่เจาะรู นะคะ ด้านใน นี่ก็เป็นแบบนี้ว่างๆนะคะ ก็มีช่องซิปหนึ่งช่อง ตัวนี้ขนาดกระทัดรัดน่ารักเชียว ท่านที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สินค้าของแท้จาก Coach by Kate นะคะ ก็ติดต่อได้เลยที่ ไลน์ นะคะ Coach by MDK หรือว่าติดต่อมาที่เว็บไซต์ของเกดนะคะ coach by kate dot com นะคะ coach by kate dot com ฝากประชาสัมพันธ์เพื่อนๆที่อยากได้สินค้าแบรนด์เนมของแท้เป็นของขวัญของฝากให้ตัวเองหรือให้เพื่อนๆนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เรามีจำหน่ายหมดนะคะ แล้วก็เราพรีออเดอร์ด้วยนะคะ สั่งซื้อเองเดินเองแม่ค้าอยู่อเมริกานะคะ ติดต่อมาได้ที่ coach by kate dot com ขอบพระคุณค่ะ